สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ ISUZU D-MAX SPACECAB ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2007 ครับผม เป็นเครื่อง 2005 ดีเซลครับ รุ่น SLX ครับ ตัวท็อปสุดเลยครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ามือเดียวออกห้างครับผม เป็นไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับผม ตาเฉียงครับผม รถบ้านมือเดียวเลยครับผม สีสันสวยงามครับ รุ่นท็อปสุดครับ SLX ครับผม สวยจริงครับคันนี้คุณลูกค้า รถบ้านเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับผม ใหม่มากครับ เครื่อง 2005 นะครับ DDI High Tech ครับผม สุดประหยัดน้ำมันเลยครับคันนี้ สีสันสวยเงางามครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม เบาะกำมะหยี่นะครับ เดิมโรงงานเลยครับผม ใหม่มากครับ ไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยเลยครับผม ภายในนะครับ สะอาดมากครับผม เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีครับ ทางเราก็ดูแลรักษาอย่างดีเช่นกันครับ มาดูเบาะแคบครับผม ใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2005 DDI i-TEQ ดีเซลนะครับผม ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยครับ เสียงเครื่องฟังเพราะครับผม เครื่องนะครับแห้งๆเลยครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม แผ่นเพจเม็ดอาร์คคมกริบสวยงามที่สุดเลยครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับคันนี้คุณลูกค้า ใหม่มากครับคันนี้ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับ ทางเรายินดีเลยครับผมหากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับผมทางเรายินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม และทางเรามีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านทั่วไทยได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม